สวัสดีค่ะ ฝ้ายณัชชานะคะ แบ่งปันเรื่องตำนานยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์ ท่าเตียน กรุงเทพมหานคร วัดโพธิ์ท่าเตียน หรือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ที่สร้างมาตั้งแต่เมื่อครั้งสมัยอยุธยา และยังเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีอีกด้วย ภายในวัดโพธิ์มีศาสนสถานที่สำคัญหลายแห่งด้วยกัน ก็คือ วิหารพระพุทธไสยาสน์ที่สร้างขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศ โดยมีลักษณะพิเศษได้แก่ พระบาทซ้ายและขวาซ้อนเสมอกัน โดยที่พระบาทประดับมุกภาพมงคลร้อยแปดประการ นอกจากนี้ยังมีพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่สี่องค์ ตั้งอยู่ถัดจากพระอุโบสถ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีสถาปัตยกรรมบริเวณซุ้มประตู มีลักษณะเป็นไทยประยุกต์แบบจีน สวยงามมากๆ สำหรับตำนานยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์นั้น หลายคนคงเคยได้ยินตำนานกำเนิดท่าเตียนกันอยู่บ้างแล้ว ที่บริเวณท่าเตียนอันเป็นพื้นที่โล่งเตียนนั้น เป็นผลมาจากการต่อสู้ของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพธิ์ โดยมียักษ์วัดพระแก้วเป็นผู้ห้ามทัพ โดยตำนานนั้นมีอยู่ว่า ยักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้งเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งทางยักษ์วัดโพไม่มีเงิน จึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้ง เมื่อถึงกำหนดส่งเงินคืน ยักษ์วัดโพกลับไม่ยอมจ่าย ดังนั้นยักษ์วัดแจ้งจึงตัดสินใจข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาทวงเงินคืน แต่ยักษ์วัดโพไม่ยอมให้ ในที่สุดยักษ์ทั้งสองตนจึงเกิดการทะเลาะถึงขั้นต่อสู้กัน แต่เพราะรูปร่างที่ใหญ่โตมหึมาและมีกำลังมหาศาล เมื่อต่อสู้กันจึงทำให้ต้นไม้ในบริเวณนั้นถูกยักษ์ทั้งสองเหยียบย่ำจนล้มตายลงหมด หลังจากที่เลิกต่อสู้กันแล้ว บริเวณที่ทั้งสองประลองกำลังกันนั้น จึงราบเรียบกลายเป็นสถานที่โล่งเตียนไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย ครั้นเมื่อพระอิศวรได้ทราบเรื่องราวการต่อสู้ ทำให้บรรดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในบริเวณนั้นเดือดร้อน จึงได้ลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองตนกลายเป็นหิน แล้วให้ยักษ์วัดโพธิ์ทำหน้าที่ยืนเฝ้าประตูหน้าพระอุโบสถของวัดโพธิ์ และให้ยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้งเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้